สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องของกุสุมาลำเพลิน
ทำไมเท่า
Official ค่ะ
สามใบเถาก็คือเงินแบงค์พันมันบ่พอเออ
โอ้ลูกสาวแน่นอนหลาย
เงินหลายเนาะสู เดี๋ยวนี่นี่แพ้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 อันเถากับหมูโอ้แพ้แพ้อยู่หลายกับหมูนี่
แม่ติ๋มจ้า
มวยซีนแล้ว
พี่พี่พี่ฮักแพงอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ลูก
เอาบ่จ้า
ย่างสิบเจ็ด
ย่างสิบเจ็ด
อันนี้ก็ย่างสิบหกอันนี้ย่างสิบห้า สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด หน่อยน้องนุชสุดหมูนะพี่น้องน้องเน่ๆครับอย่างที่พี่น้องเห็นพี่น้องมือนั้นมือนี้มือเพิ่นแต่เพิ่นเป็นหยังกันดอกฝุ่นขอตาก็เลยพากันโกบโอบกันสามคนกะอันนั้นก็บ่เป็นหยังพี่น้องส่วนนั้นก็คืออันนั้น
ส่วนนั้นคือส่วนนั้น
ส่วนนั้นคือส่วนนั้นไม่มีอะไรนะลูกเนาะ
ผู้ใดผู้ใดเกิดก่อนฮักแพงเกิดก่อนบ่
เท่ากับหมูแหม่
แม่พ่อ
แม่แม่บ่
บ่แม่นบ่หยอกคือ บ้านนี้ได้ยินข่าวว่าวันที่เท่าไหร่นะเขารวมกันนะพ่อจะบอกส่วนนี้พ่อจะบอกส่วนของเขา วันเขาเรียกซ้อมวันที่เท่าไหร่
สี่
สี่กรกฎาคมหลังจากที่ปิดฤดูกาลปิดเท่ายี่สิบเก้ามันบ่ ผู้เด็กพักโดนยี่สิบเก้าสามสิบสองสาม
ตาม
สี่มือ
นี่มาโดนนะคะ
เรียกแพงเตรียมตัวไหม เตรียมตัวยังไงลูก
ต้องปรับตัวไหม แต่ว่าที่ต้องเตรียมก็คือหมอหมูกระทะ
เออดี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 
เราดีแต่ว่าว่าใจอีกแล้ว เป็นยังลูกบ่อยฟังดู
ต่อไปก็คือทุเรียน
เอา
เป็นว่านี่
แล้วแล้วน้องอ่ะ น้องเขากินทุเรียนไหม
กินอยู่ค่ะแต่ยานอ้วนจ้ะ
เนี่ยนาน
บ้าเอ่ยบ่นี่ อ้วนก็เย็น
เอา
เขียนด้วยกินเลย
ไอ้ฟ้าใสทำไมต้องเตรียมหม้อกระทะลูกพูดให้ฟังดิ
มากค่ะแบบว่าสิสวดเอ่ยกินแต่หมูกระทะนี่ละค่ะ
เออ
แต่ว่าเขาต้องมีหมอไว้ก่อนแต่สั่งหมอไว้แล้วดิ
อย่าลืม
มาหอดบาง
อย่าลืมทานนะ
เสมอมาบ่ได้กิน
เตาไฟฟ้าค่ะพ่อ
แม่เสมอมามันสิบ่ได้กินเสือบ่ซีนอนสลบเอา
เออ
อ่ะตอนแรกครู่อาจสิปล่อยให้ฝึกอยู่วันทุ่มสองสามทุ่มหลังจากตีหนึ่งตีสองทาเบิ้ง
ก็สิบ่อยากหยัง
บ่ได้กินหยังทั้งสิ้น คือได้ยินข่าวว่าเสียมอไซค์มาไว้ใส่ทำบ่ให้จ้ะ
บ่รู้ว่าน่าจะเป็นสกูตเตอร์ค่ะสกูตเตอร์ น่าจะเป็นสกูตเตอร์นะ
บ้านเลยก็มี
นะ
บ่
แบกกันไปเลยสามคน
เอาเอาเอาถามเป็นการงานนะทีนี้อีหลาเตรียมใจเตรียมตัวไปไป พร้อมที่จะแบบว่าครูเธออยู่ก็พอกับงานบ่วันนี้เพิ่นสิมาถิ่มไว้ไหน
เอา
ถิ่มเข้าไปบ้านพักนี่
เออไปฝึกซ้อมไงอ่ะอีหลารับตัวได้บ่
ได้ค่ะ
พร้อมพร้อม
ไอแพงอยู่ได้ค่ะ
พร้อมอยู่กับสามคนนี่
อยู่ได้บ่บ่ได้
แล้วพร้อมบ่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมจริงๆนะ
พร้อมจริง
ถาเบิงพ่อสิถาเบิงส่วนพี่ฮักแพงเป็นไงเตรียมตัวอะไรไหม
เตรียมค่ะแบบว่าอยู่ในความดูแลของแม่ติ๋ม
อืมของของอืม
ฝึกก่อนฝึกนั้นเลย
อืมแล้วผู้น้อยกับมูล่ะเป็นยังไงอย่าให้ดูได้ลูกพ่อสิให้น้ำมันยัง
ยาหายต้องเข้มแข็ง
เตรียมตัวยังไงลูกเตรียมตัวยังไงแมว บอกเลยลูกบอกเลย
แกะ
แม่สิมาไว้คือกันบ่ซัว
ปรับนิสัยเข้าให้กันกับเอื้อยจ้ะ
อื มบ่เพิ่นว่าสมมุติว่าเพิ่นเอามาเพิ่นมาไว้นี่เพิ่นมาถิ่มไว้นั่นนี่บ่แม่นว่าถิ่มบ่ได้ถิ่มปะเด้เพิ่นมาไว้ว่าเวลาเขาเข้าบ้านบ้านพักเนาะบ้านหยังคือเขาจะอยู่ด้วยกันหมดไง ศิลปินแดนเซอร์ต้องฝึกต้องอะไรไงอีหล่าเตรียมตัวได้บ่อยู่ได้แม่นบ่
หนูหนูก็ต้องอยู่ให้มันได้จ้ะเพราะหนูบ่เคยอยู่ผู้เดียว
อืม เคยอยู่บ่
บ่เคยอยู่ผู้เดียว
นี่ล่ะ
นี่แหล้วมันอยู่ได้
นี่แหละมันต้องได้
เพราะมันมันเป็นอีกสิ่ง
บ่เคยอยู่หลายคน
เดี๋ยวเราสิได้เรียนรู้วิธีการอยู่คนเดียว
หนึ่งที่ เฮ็ดให้เราปรับตัวเข้ากับเพื่อนเพื่อนได้
อย่าเอิ้นพ่อตอนเดินก็ไปส่งนะบ่เอานะ <laughs> ต้องทำให้ได้นะ
ว่าไม่ชอบอะไรเนี่ย
อืม แต่คิดว่าไอ้ฮักแพงไอ้ฟ้าใสยังไงมันก็อยู่ได้ไอ้นี่เนี่ยมันหน่อยหน่อยงูนี่หน่อยสุดนี่นี่นี่แหละผู้นี้ล่ะน่าห่วง ในฐานะพี่ใหญ่เนี่ยห่วงห่วงใครสุดในสามคนเนี่ย
ห่วง
แม่ติ๋มสิเอา
ทั้งสองค่ะห่วงเจ้าของของ
แสก้านบักยมไว้อยู่ไว้ถ้าตียามมันร้องไห้
เป็นหยังลูกว่าฟังดูลูกเป็นหยังคือห่วง
<laughs>
เขา
ฟาดเพี้ย
เขาต้องปรับตัวใหม่นะ
เตรียมไว้แล้วเลยนะสิ่งที่แม่
เตรียมไว้แล้ว
อยู่กับพ่อแม่แต่ว่ามาจั่งซี้พ่อแม่ก็
เตรียมคือ เสียไม่เสีย
ผู้ใดบ่ฟังความก็สิแสฟาดโลด
มานำแต่ว่าส่วนมาก อยู่กันแค่นี้แล้วก็มี แม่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 ค่ะ แต่ก็ก็บ่คือพ่อแม่
เนี่ยน่ะ
บ่เป็นหยังเราเลือกแล้วก็ ต้องเฮ็ด
ส่วนแน่ๆเนี่ยพูดน้อยนะเป็นคนที่ไม่พูดพูดแต่ร้องเลย <laughs> อีหลากับสู่ๆนะเพราะว่า มันกะ กะซ้ำซุมเฮาจากมาเนาะเฮาก็ต้องฝึกต้องอย่างนั้นเราต้องฝึกต้องอะไรนะลูกจริงตอนนี้เฮาแค่แค่เริ่มต้นเพิ่งได้ครึ่งก้าวนึงเนี่ยแค่ครึ่งก้าวเนาะพอเนาะมันยังบ่ทันได้เริ่มเลยเนาะ
บ่ทันได้เริ่มหยัง
ยังบ่ทันได้ซ้ำ อันนี้แค่มาเริ่มเลยมาหาประสบการณ์ซื่อๆได้นี่
ยังไม่ครึ่งก้าวเลย
มันยังบ่ทันได้มีหยังในลูก ก็รอฟังเบิ่งทิศทางของพ่อโจเนาะพ่อหน่อยแล้วก็พ่อเนาะเพิ่นว่าสิเป็นจังได ก็ ส่วนพี่ฮักแพงก็คงจะเก่งแล้วนะคงจะเจออะไรมาเยอะ อ่ะพ่อถามดูอ่ะเป็นจังไดลูกมันคือปกลงเป็นเองปังลางไทยคู่มือมันเป็นจังไดโอเคบ่
หมายถึงว่า
ก็คือมันโน่นนี่นั่นแหละตามนั่นแหละ
โอเคค่ะโอเค
ได้แมันบ่
ได้
อืมพ่อก็ว่าขึ้นว่าได้
แต่ก็อย่าดูไร บ่ได้ก็ต้องได้
ก็
อย่าดูเลยเด้ออีต้นเหนื่อยพะนะ
เป็นเป็นเรื่องปกติค่ะ
อืมอืม
คนมีคนฮักก็ต้องมีคนบ่มัก
อืมเนาะ
มันก็ต้องยอมรับแหละค่ะ คือสิ่งธรรมดาของมนุษย์
อืม ป้าที่เราดี
ดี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 
อิหยังก่อ
คือดี
อิหยังก่อปล่อยว่างอิหยังก่อ
ไปว่างอย่าง เป็นอย่างที่ให้ยัง
เออเอาลืม
น้องยิงไว้หยังก่อน้องยิงไว้หยังก่อ
ปล่อยวางอิหยังก่อน
เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง
สาธุ
<laughs> เธอทู
แล้วบาดนี้
<laughs>
แล้วมีอะไรห่วงห่วงห่วงพี่เขาไหมมีบ้างไหม
เออ
มีค่ะหนูเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์หนูก็
โน่นนี่นั่นเนาะ
หนูก็ เหลือโตนเอื้อย
ปล่อยผ่านลูกปล่อยผ่าน
อืมไป อ๋อตัวอ๋อ
แม่ติ๋มถึงสอนลูกๆว่าปล่อยผ่านลูกไม่ต้องไม่ต้องตอบไม่ต้องอะไรเออเฮา
เราต้องเอาผลงาน เราเอาผลงาน
เฮาแข่งกับเวลาเนาะอันพ่อตุ้ยเนาะแม่นบ่เออแข่งกับเวลาเอาผล
สู้เป็นหลัก เนาะแมน เราต้องเอาผลงานอย่างเดียว
บ่ทางที่ดีแล้วเพราะว่าบ่อยาก
งานอย่างเดียว
ที่ทางลาดยาง
ให้เขาไปอ่านเลย
คอมเมนต์มันมันแค่ข้อความ
บ่ต้องเข้าไปในคอมเมนต์เลย
แมน
เฉย
เออมันเป็นแค่ข้อความบอก
ขนาดของพี่หนูก็บ่ค่อยเข้าไปอ่านเด้เพราะว่าหนูรู้แล้วว่ามันเป็นจั่งใดหนูก็
เออ
ว่าคือดีแท้
นี่ดีแล้ว
ไอ้นี่มันตัวตึงเลยนะเนี่ย
เออตัวตึง
คือพ่อบ่อยาก
ฟ้าใสเนี่ยตัวตึงเลยพี่น้อง
ยังวะ
บ่อยากให้เขาไปอ่านคอมเมนต์ทั้งสิ้นเลย
เบิ่งเลยพี่น้อง จับตาฟ้าใสดีพี่น้องตัวตึง
อืม
ที่ให้เมื่อก่อนมูตอนนี้เนี่ยไปมากเนี่ย พ่อมาส่งเนี่ยมาส่งเนี่ย เอา
ว้าไปส่งร้านเดียวนะสิจ่ายค่าน้ำมันให้
อืม เออเอามานี่สุดท้ายเนาะ ใช้พี่ฮักแพงพูดก่อนฝากอย่างลูกเพราะว่าหลังจากนี้พ่อกับซิบริมานั่นได้ปะเนี่ยจะไม่รบกวนแล้วหมายความว่าจะไม่มาอันนี้ไงให้ลูกตั้งตาตั้งแบบ
เพราะว่าอีกบ่โดนก็ปิดวง
ตั้งหน้าตั้งตา
แมนพิษแล้วบัดนี้ครับช่องใหญ่ก็จะไปที่ทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว
ก็ต้องรอคนปฐมนิเทศของวงสองเนาะอ่ะอีหลาฝากหยังให้พ่อพ่อแม่แม่งามว่ามาลลูก
ฝากอะฝากวงใหม่ค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เป็นวงวงของพ่อโจอีกวงหนึ่งต่อจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็จะมีอย่างหลากหลายใหม่ๆให้เบิ่งในวงสาวน้อยค่ะแล้วก็ฝากหนูฮักแพงฟ้าใสเนเน่พี่ๆทุกคนในวงใหม่ค่ะแล้วก็
เออ อืม
ทุกคนที่เป็นศิลปินอยู่แล้วก็ฝากติดตามฝากกำลังใจอยู่ตลอดค่ะพวกเขาก็ติดตั้งตั้งตาตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ดีที่สุด
อืม แม่น
เพราะว่าพวกเราไม่ได้มาแข่งกับใคร
สุดยอด
ตัวเอง
อืมเออ ตัวตึงเขาทาไป
แข่งกิน
อ่ะ
แข่งกินน่ะ
สุดท้ายสรุปแล้วจะเอาอะไรมา
เอาหม้อหมูกระทะมา
<laughs>
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียม
เอาจังใดก็ฝากด้วยลูกเด้อเอาฝากฝากฝากในวันที่ยี่สิบเก้าปิดวงยังฝาก
อืม
วันที่ยี่สิบเก้านี่กะเขาก็จะปิดวงแล้วค่ะปิดฤดูกาลแล้วก็จะเริ่มเขาฤดูกาลใหม่
ของ อืม
พวกซึ่งพวกเขาก็จะไปอยู่อยู่ในขอบเขตของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะก็ฝากพ่อพ่อแม่
อืม
ของใครบ้างอ่ะของใครบ้างฝากอะไรถึง
ทุกคน
อืม
พ่อหน่อยไหม
แต่บ่มีหยังดอก ให้ลูกขายบัตรดีกว่า
อืม
เท่าไหร่
เออ
ออนไลน์นะ
ทำการบ้านไหมบัว
ร้อยสี่สิบเก้าบาทผู้ใดว่าสะดวก
เออ
วันปิดวงบอกค่ะ
มา อ่ะ
มือปิดวงบอกค่ะ
จ้า
วันปิดวงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อืมพบกับใครบ้าง
พบกับ
แม่จินตลา
แม่จินตลา
พ่อเพชรสารัตพ่อแมนเอิญอาแมนแล้วก็ศิลปินหลาย
พ่อเพชรสารัตน์ พ่อแม่ลูกแม่มณีวัน
ๆ คน ที่สำคัญคือพบกับสาวน้อยและบอลโชว์
มีกิจกรรมหลากหลายด้วย
แมนแล้วก็พบ
มีอะไรที่ มีแจกไข่หนึ่งแสนฟองของพ่อโจเป็นวันเกิดพ่อโจความค่ะแล้วมาร่วมอวยพรมาให้กำลังใจพี่พี่ๆศิลปินเลย
อืมเอาจังใดก็ฝากน้องนุชได้ล่ะสู้ๆเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้ไม่มีอะไรนะลูกสู้ๆกัน เอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทบ๊ายบายสวัสดีครับ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
มินิฮัท หนึ่ง